ทำไมรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ถึงมีระบบส่งกำลังแบบ Single Speed หรือมีเกียร์เดียว ต่างจากรถยนต์สันดาปทั่วไป แล้วจะดีกว่าไหม ถ้ารถยนต์ไฟฟ้ามีการติดตั้ง gearbox ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยนะครับสำหรับการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้า ที่มีความแตกต่างจากรถยนต์น้ำมันหรือว่ารถยนต์สันดาปภายใน ที่ใช้เครื่องยนต์และเกียร์ที่ซับซ้อน แล้วถ้ารถยนต์ไฟฟ้ามีเกียร์จะดีกว่าหรือไม่นะครับ ทางเราก็ลองไปหาเหตุผลและข้อแตกต่างดูพบว่าสำหรับรถยนต์สันดาปนั้นจำเป็นต้องมีเกียร์หลาย speed เพื่อปรับอัตราทดให้เหมาะสมกับช่วงรอบการทำงานของเครื่องยนต์ที่มีช่วงรอบการทำงานที่แคบกว่า เพื่อให้ได้แรงบิดและกำลังที่เหมาะสมในแต่ละช่วงความเร็ว ต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าที่มอเตอร์ไฟฟ้าสามารถสร้างแรงบิดที่สูงได้ทันทีตั้งแต่เริ่มหมุนทำให้รถยนต์ไฟฟ้าสามารถออกตัวได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวลโดยไม่จำเป็นต้องใช้หลายเกียร์เพื่อเพิ่มแรงบิดในการออกตัวเหมือนรถยนต์สันดาปรวมถึงมีช่วงการทำงานที่กว้างมาก อย่างซุปเปอร์คาร์ Lamborghini Huracan นะครับที่รุ่นท็อปสุดอย่างรุ่น Performance ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 2.9 วินาที Top Speed 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเครื่องยนต์ V10 5.2 ลิตร พละกำลัง 610 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 7 Speed ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งถ้าเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงในปัจจุบันนะครับ อย่าง Xiaomi SU7 Ultra ที่สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 1.98 วินาทีเท่านั้น จากการใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว และ Top Speed นะครับ ก็ทำได้ถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งการพัฒนาของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะและความเร็ว แม้ยังเป็นระบบส่งกำลังแบบ Single Speed ก็ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ซุปเปอร์คาร์หลาย ๆ แบรนด์ เริ่มมีความคิดปรับเปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างเดียวมาเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแข่งขันกับสมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้มีสมรรถนะเหนือกว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วน โดยระบบส่งกำลังของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับทำหน้าที่แปลงพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ให้เป็นพลังงานกลเพื่อขับเคลื่อนล้อ แตกต่างจากรถยนต์สันดาปภายในที่ใช้เครื่องยนต์และเกียร์ที่ซับซ้อน ซึ่งระบบส่งกำลังของรถยนต์ไฟฟ้านะครับประกอบด้วย 3 ส่วนหลักนั่นก็คือแบตเตอรี่ที่เป็นแหล่งพลังงานหลักทำหน้าที่กักเก็บพลังงานและจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังมอเตอร์ขับเคลื่อน ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำหน้าที่แปลงพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ให้เป็นแรงหมุนหรือว่าแรงบิดเพื่อขับเคลื่อนล้อ ยิ่งถ้ามอเตอร์ไฟฟ้ามีประสิทธิภาพสูงก็สามารถสร้างแรงบิดสูงสุดได้ทันทีที่มอเตอร์เริ่มหมุนทำให้รถออกตัวได้ดีโดยไม่จำเป็นต้องมีเกียร์ และชุดควบคุมกำลังหรือว่า power control unit หรือ inverter ทำหน้าที่เป็นเหมือนสมองของระบบ โดยควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ไปยังมอเตอร์ รวมถึงการแปลงไฟฟ้ากระแสตรงจากแบตเตอรี่ให้กลายเป็นไฟฟ้ากระแสสลับเพื่อให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงาน และควบคุมการจ่ายไฟกลับไปยังแบตเตอรี่ขณะเบรก หรือว่าระบบ Regenerative Braking ซึ่งระบบทั้งหมดนี้นะครับ ในรถยนต์ไฟฟ้าบางแบรนด์ จะมีการปรับหรือประยุกต์และเรียกใช้ว่าระบบส่งกำลังแบบรวมศูนย์ หรือ Integrate Powertrain โดย Integrate Powertrain นี้นะครับ จะเป็นการนำเอาชิ้นส่วนต่างๆ ที่เคยแยกส่วนมารวมไว้ในชุดเดียว เพื่อขนาดที่เล็กลงและประสิทธิภาพสูงขึ้น รวมถึงการลดต้นทุนในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน ชุดควบคุมกำลัง ระบบส่งกำลัง ชุดแปลงไฟ ชุดชาร์จ ชุดควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ ชุดควบคุมสถานะแบตเตอรี่และอื่นๆ อย่างการมาของ byd นะครับ ที่โฆษณาระบบส่งกำลังแบบ 8 in 1 ซึ่งเป็นการรวมชุดชิ้นส่วนพื้นฐานต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ อินเวอร์เตอร์ ระบบส่งกำลัง และส่วนประกอบควบคุมอื่นๆ หรือจะเป็น Geely นะครับ ที่มีการโฆษณาว่าใช้ Integrate Powertrain แบบ 11 in 1 ก็จะมีการเพิ่มส่วนประกอบที่มีความซับซ้อนมากขึ้น อย่างเช่นระบบการจัดการความร้อน แต่เมื่อเสียมานะครับ ก็อาจจะซ่อมยากขึ้นเช่นเดียวกัน โดยตัวเลข 8 in 1 หรือว่า 11 in 1 เหล่านี้นะครับ ไม่ใช่ระบบเกียร์ และข้อดีของการรวมระบบเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกันนะครับ ก็เป็นการลดขนาดและน้ำหนัก รวมถึงทำให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารและพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้น ลดการสูญเสียพลังงาน และบำรุงรักษาง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมีแต่ระบบส่งกำลังแบบ Single Speed ทั้งโลก ยังมีรถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่นที่เริ่มใช้ระบบเกียร์ Dual Speed เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและสมรรถนะให้ดีขึ้น โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง อย่างรถไฟฟ้าในเครือ Volkswagen นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Porsche Taycan ที่ใช้ระบบส่งกำลังและระบบเกียร์ Dual Speed สำหรับ Porsche Taycan Turbo และ Porsche Taycan Turbo S ซึ่ง gearbox ของ Porsche Taycan นะครับ มีการติดตั้งอยู่ที่เพลาล้อหลัง ซึ่ง Porsche Taycan Turbo GT นะครับ มีพละกำลังถึง 1,019 แรงม้า สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลา 2.4 วินาที รวมถึง Audi e-tron GT นะครับ ซึ่งใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Porsche Taycan เนื่องจากอยู่ในเครือของ Volkswagen เช่นเดียวกัน รวมถึงการใช้ระบบขับเคลื่อนที่คล้ายกัน และระบบเกียร์ Dual Speed ที่ติดตั้งที่เพลาล้อหลังเช่นเดียวกัน อย่าง Audi RS e-tron GT Performance ที่มากับขุมพลัง 912 แรงม้า สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 2.5 วินาที นอกจากนี้ยังมีไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้ สุดท็อปตัวชูโรงของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ อย่าง Rimac Nevera ที่มีการใช้ระบบเกียร์ 2 สปีดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในอัตราเร่ง รวมถึงการทำความเร็วสูงสุดได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของเกียร์ 2 สปีดก็จะมี Low Gear สำหรับการออกตัวและเร่งความเร็วในช่วงความเร็วต่ำถึงปานกลาง เกียร์จะมีอัตราทดที่สูงกว่า เพื่อเพิ่มแรงบิดในการออกตัว ไปจนถึง high gear นะครับสำหรับการขับขี่ที่มีความเร็วสูง ซึ่งเกียร์จะมีอัตราทดที่ต่ำกว่า เพื่อลดรอบในการทำงานของมอเตอร์ลงทำให้มอเตอร์ทำงานในย่านที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และจะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานทำให้รถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนเกียร์จะถูกควบคุมโดยคอมพิวเตอร์ของรถยนต์ โดยจะเปลี่ยนจาก low gear ไปยัง high gear โดยอัตโนมัติ ในความเร็วที่กำหนดไว้ อย่างเช่นประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเกียร์เหล่านี้ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องควบคุมเอง สรุปการทำงานของเกียร์ในรถยนต์สันดาปและเกียร์ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งรถยนต์สันดาปภายในเกียร์จะทำหน้าที่ปรับอัตราทดเพื่อรักษารอบเครื่องยนต์ให้อยู่ในย่านที่กำลังและแรงบิดสูงสุดอยู่เสมอ เนื่องจากการทำงานของเครื่องยนต์สันดาปภายในมีประสิทธิภาพสูงสุดในช่วงรอบการทำงานที่ค่อนข้างแคบ ส่วนรถยนต์ไฟฟ้านะครับไม่จำเป็นต้องมีเกียร์ก็ได้ เนื่องจากมอเตอร์ไฟฟ้ามีประสิทธิภาพสูง และช่วงรอบการทำงานที่กว้างมากอยู่แล้ว แต่การใช้เกียร์ 2 สปีดจะช่วยให้มอเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่ความเร็วสูง การที่มอเตอร์ใช้รอบต่ำที่ความเร็วสูงจะช่วยลดความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานโดยรวม และในอนาคตนะครับก็อาจจะมีรถยนต์ไฟฟ้าที่มีการใช้เกียร์ 2 สปีดหรือว่าหลายสปีดขึ้น รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าจีนนะครับ ซึ่งถ้าจะให้แอดมินเดาว่ารถยนต์ไฟฟ้าจีนค่ายไหน จะมีระบบเกียร์ 2 สปีดเป็นค่ายแรก ก็อาจจะเดาว่าเป็นค่าย SAIC และ FAW เนื่องจาก 2 ค่ายนี้นะครับมีการร่วมมือกับทาง Volkswagen ทำให้ในอนาคตนะครับอาจจะมีการแชร์โน้ตฮาวในเรื่องของเกียร์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจากทาง Volkswagen ที่มี Audi และ Porsche มาก็เป็นได้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Games change.
Change the world เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.